วันนี้พามาชมห้องแจ่วบองนะครับ เต็มห้องไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมแม็ก WARROOM นะครับเจ้าตัวนี้เป็น Gravity ใช้น้ำเนี่ยดึงใช้งานง่ายมาก หมุนหมุนก็มึนแล้ว เท่มากบอกเลย อันนี้จะเป็นแก้วมีหลายไซส์นะครับ ไซส์ใหญ่สำหรับดึงยาวๆ ไซส์เล็กพกพาสะดวก หน้ากากเพิ่มพลังปอด ใช้ง่ายแค่หมุน แล้วดูดง่ายมาก ง่ายจริงๆ สักครู่นะครับ แก้วใส original ดูดก็ดี แนะนำต่อไปโซนกระดาษห่อของขวัญ ดูดการ์ดกระดาษโล ใช้ดี slow burn ผสม ซี บี ดี ด้วย บอกเลยว่าหอม Slim Jim กลิ่นให้เลือกมากมาย ลองเข้ามาดู ซี บี ดี คราฟโซดาตกสดและชื่นใจ เยลลี่ ซี บี ดี ผ่อนคลายชากลิ่นต่างๆ ต้องลอง ดอกไม้หอมๆ มีให้เลือกมากมาย ลองหยิบสักหนึ่งตัว โอ้โห ชื่นใจต้องลอง เครื่องเวฟสายพกพาสะดวกสบาย ราคาดี ตัวอบนี่ก็ดี คัพซี่เกรดพรีเมียม กระติกน้ำพกพาต้องลอง โยดาเป็นของขวัญก็ได้ หรือว่าแนะนำ หัวท็อปพับล้างง่าย โล่งปอด เทคเก้นแค่เล่นชนะ รับหนึ่งจอย โปรโมชั่นเด็ดประจำร้าน ซื้อครบ สี่จี สายพันธุ์ใดก็ได้ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน รับไปเลย แพ็กเกจใหม่ นำกลับมาใช้ refill ลด ห้าเปอร์เซ็นต์